ไทยนะ คือผม ชี้ตรงนี้ก็เพราะว่า คือเรายัง ถ้า ตอนนี้คือมันมี กระแสนะฮะว่า เรือที่วิ่งระยะไกลนะจะใช้เขามีกระแสตอนนี้ศึกษาอยู่ว่า เรามีเทรนด์เกี่ยวกับ mega ship นะฮะ คือใช้เรือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ หลังจากเศรษฐกิจโลกเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจโลกตรงนี้หยุดชะงักไปพักหนึ่งนะครับ
คำถามสุดท้ายนะครับเผื่อหมดเวลาแล้วนะครับถามว่านโยบายกรมเจ้าท่าเนี่ยมีนโยบายอะไรหรือว่ามีแผนงานเกี่ยวกับท่าเรือ สุราษฎร์ไหมครับ
มีครับก็มีดอนสัก
มีตอนสักจะทำอะไรบ้างฮะเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันเราจะเตรียมตัวตั้งรับแล้วก็จะรุกยังไงนะ
อ๋อคือตอนนี้คือเรากำลังจัดจ้างที่ปรึกษาอยู่ครับ
ดอนสักจะทำไงบ้างฮะ ให้ทำอะไร
คัดเลือก
พัฒนา
พัฒนาเป็นท่าสินค้าขนาดกลาง
ให้ เป็นท่าเรือสินค้าขนาดใหญ่เลย
ขนาดกลาง ขนาดกลางครับ
ขนาดกลาง
เพราะเข้าใจว่าก็ต้องดูที่ข้อจำกัดเรื่องความลึกของร่องน้ำ
ครับ
ก็คงได้ขนาดกลาง
ทีนี้ได้ทราบว่าร่องน้ำนี่นะครับมันจะมีประเด็นว่าบางทีเรือเข้าลงตรงไม่ได้ใช่ไหมต้องอ้อมใช่ไหม เราจะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไงขุดร่องน้ำได้ไงฮะหรือว่าอะไร
ถ้า คือถ้าอันนี้จะเป็นเรื่องของวิศวกรรมนะ
ครับ
ว่าเขาจะต้องศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็การออกแบบ
ใช้เวลาศึกษานานไหมฮะ
คือตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนคัดเลือกซึ่งจะขั้นตอนการศึกษาออกแบบเนี่ยก็คงจะประมาณปีหนึ่ง
มันมีประเด็นที่ผมอยากฝากชาวสุราษฎร์ไปนะครับว่า ชัดเจนว่าดอนสักเนี่ยกำลังจะมีการพัฒนา ให้ดีขึ้นคราวนี้นโยบายของรัฐบาลชุดนี้และผมคิดชุดต่อไปนะครับ มันจะต้องมีเรื่องของการเชื่อมโยง ระหว่าง รางน้ำและบก ปัจจุบันนี้ 86-89% ใช้ทางบกเพราะนั้นถ้าพัฒนาดอนสักขึ้นมาแน่นอนว่าตอนนี้เข้าใจว่าจะมีการจัดตั้งกรมการส่งทางราง ก็จะมีการเชื่อมรางมาที่ท่าเรือ ดอนสักนะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับแต่ดูจากรูปการประเทศแล้วเนี่ยโลจิสติกต้องเป็นอย่างนั้นโครงสร้างพื้นฐานต้องเป็นอย่างนั้นดังนั้นก่อนที่จะ หมดเวลานะครับในช่วงนี้ก็ขอฝากให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ไปลองเตรียมการดูว่า ถ้าดอนสักเนี่ยได้มีการพัฒนาให้ใหญ่ยิ่งขึ้นเป็นท่าเรือแม่น้ำขนาดกลางเขาเรียกท่าเรือชายฝั่งขนาดกลาง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลมีนโยบายเชื่อมรางมานะครับเพื่อเอาสินค้าอย่างเช่นขนส่ง อาหารทะเลอะไรก็ได้ขึ้นจากเรือนะครับไปที่รางแล้วก็ต่อไปที่ ศูนย์กลางกระจายสินค้าในภาคใต้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นเรื่องที่รูปแบบการทำธุรกิจในภาคใต้หรือว่าอย่างที่ในสงขลาจะเปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกท่านจะต้องกลับไปทบทวนดูว่าแล้วจะเตรียมรุกหรือเตรียมรับยังไง แน่นอนว่าระบบการขนส่ง ทางรถก็จะต้องมาเชื่อมโยงกับทางราง รางก็มาเชื่อมโยงกับทางเรือ ก็จะเป็นเขาเรียกการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบเรียกว่า multimodal transport อันนี้เป็นเรื่องที่ในอนาคตต้องเกิดขึ้นแน่ อย่างน้อยภายใน2-3 ปีข้างหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็นโยบายก็ชัดเจนแล้วว่าจะเป็นการปรับปรุงท่าเรือดอนสักนะครับคุณวีระมีอะไรอีกเสริมไหมครับเพราะเวลาหมดแล้ว ถ้าไม่มีนะครับ ขออนุญาตทำหน้าที่แทนพิธีกรนะครับ ขอบคุณคุณวีระด้วยครับปรบมือให้พิธีกรให้คุณวีระนะครับ